จ้าพี่น้อง มื้อนี้ขวัญว่างๆ ก็จะพามาชมสวน สวนนี่ก็บ่ใหญ่บ่น้อยจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้นำข้างบ้านพอได้กิน ความสุขของคนเฮามันบ่คือกันจ้ะพี่น้อง ขวัญก็มีความสุขในการเฮ็ดสวนคือกัน ถ้าจะให้มีความสุขหลายก็คือสิ่งที่เฮาปลูกลงไปนี่มันเจริญงอกงามเนาะพี่น้องว่าบ่ ต้นนี้ก็เป็นต้นบักนาวจ้ะพี่น้อง ใต้ต้นบักนาวขวัญก็หว่านบักผักชีลาวแล้วก็บักเขือเทศไว้นำ ต้นนี้ก็เป็นบักหุ่งจ้ะ บักหุ่งแขกนวลจ้ะ เอาไว้ตำกินเนาะจ้ะ อยู่ใต้นี้ก็จะมีผักชีลาว ส่วนบักเขือเทศนี่แค่ถิ่มตำบักหุ่งที่กินบ่เบิดลงไป มันก็เกิดแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสะระแหน่เนาะจ้าพี่น้อง ถ้าคนปลูกบ่เป็นบ่ติดเด้ ต้นนี้ก็เป็นบักหุ่งแขกนวลคือกันจ้ะพี่น้อง ขวัญปลูกไว้ประมาณห้าหกต้นจ้ะ ใต้ต้นบักหุ่งขวัญก็บ่ให้พื้นที่เสียเลย หว่านพวกในผักชี ผักชีป้อม ผักชีลาวลงไปนำ ต้นนี้ก็เป็นบักกูดจ้ะพี่น้อง ปลูกห่างบักต้นบักนาวแหน่จักหน่อย เดี๋ยวมันสิกระโดดใส่หากัน ถัดมาอีกก็เป็นบักเขือเทศที่มันเกิดเองคือเก่าจ้ะพี่น้อง ใต้ต้นบักกูด ส่วนต้นนี้เป็นบักเขือม่วงจ้ะพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิงามปานนี้ ซื้อมาต้นละบาทจ้ะพี่น้อง ซื้อมา 20 ต้นจ้ะพี่น้อง ก็เลยเอามาใส่ยางในรถไว้จั่งซี้ ก็เหลืองามสู่ต้นจ้ะพี่น้อง พู้นนะ เป็นตาได้กินบ่หมู่เจ้าว่า ส่วนต้นนี้ก็เป็นบักแข้งจ้ะพี่น้อง บักแข้งก็กำลังงามเด้จ้ะ ใต้ต้นบักแข้งนี่ขวัญก็ใส่ผักชีป้อมไว้พร้อม ผักชีป้อมนี่ก็บ่งามปานใด บ่งามก็อย่ามัน ว่าแต่มันปลอดสาร ส่วนทางนี้ก็เป็นหอมแบ่งจ้ะพี่น้อง ขวัญปลูกไว้สามกระถางอย่างงามเลยพี่น้อง ส่วนต้นนี้ก็เป็นบักเขือจ้ะพี่น้อง บักเขือที่เฮาเอาไว้แกงน่ะแหมจ้า รอบๆ บ้านขวัญก็จะมีต้นบักม่วงพร้อมเด้ ต้นนี้ก็เป็นต้นมอน มอนใหญ่เด้จ้า ต้นมอนใหญ่นี่เขาก็เอิ้นเบอร์รี่อีสานเนาะพี่น้อง ก็พอได้กินหน่วยอยู่ บัดยามเป็นหน่วยมาดกดกจ้ะพี่น้อง ใต้ต้นมอนนี่ข้อยก็เลยเอาใบย่านางมาใส่ไว้ ส่วนใบย่านางนี่ก็บ่งามปานใด นี่ก็เป็นหมากมอนจ้ะพี่น้อง กินแล้ววิตามินซีสูงสูง ถัดมาอีกก็เป็นบักม่วงแก้วขมิ้นจ้ะพี่น้อง บักม่วงแก้วขมิ้นนี่ขวัญมีอยู่ทั้งเบิดสามต้น ใต้ต้นบักม่วงก็บ่ให้เสียพื้นที่เด้พี่น้อง ข้อยก็เอาหัวสิงไคใส่ไว้จั่งซี้ กำลังแตกกองามเลยพี่น้องว่าบ่ ถัดมาอีกบักม่วงต้นนี้ก็ง่าก็สิหักแล้วมันดกหลายพี่น้อง ใต้ต้นบักม่วงก็หว่านผักบุ้งไว้พร้อม พอได้กินกับตำบักหุ่งยามเที่ยงมา นอกจากผักบุ้งแล้วแปลงนี้ก็จะเป็นข่าจ้ะ ข่าที่แยกออกมาจากกอเดียวได้หลายกอเลยพี่น้อง กำลังงามเลยจ้า มาเบิ่งมุมหน้าบ้านพี้ ทางพี้ขวัญก็ปลูกดอกไม้ไว้พร้อม ดอกพุทธรักษา ข้างดอกไม้ก็เป็นต้นบักหุ่งกินสุกจ้ะพี่น้อง เขาเอิ้นบักหุ่งฮอลแลนด์ บักหุ่งฮอลแลนด์นี่ขวัญก็ปลูกไว้ประมาณห้าหกต้น ถัดมาด้านหลังก็ปลูกบักพริกบ้านเป็นแถวเลยจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ประมาณสัก 10 กว่าต้นจ้า จากต่อมานี่เป็นใบกะเพราจ้ะ เป็นใบกะเพราแหล่จ้ะพี่น้อง เป็นยาเด้ใบกะเพราแหล่ การปลูกใบกะเพรา บ่ว่าจะเป็นใบกะเพรา ใบโหระพา หรือผักอีตู่ จะต้องมีการเด็ดยอดออกอยู่เสมอ เอาง่ายๆ อย่าให้มันเฒ่า อย่าให้มันเป็นดอกจ้ะพี่น้อง ถัดมาอีกก็เป็นบักฮุ่งฮอลแลนด์ ปลูกสับหว่างกันจ้า ต้นนี้บักเขือเทศ บักเขือเทศที่ปลูกซื้อมาแต่ตลาดมันบ่รอดจ้า ถัดไปอีกก็แซมเทิงบักพริกบ้าน แซมเทิงบักฮุ่งจ้า อู้ย พี่น้องเบิ่งบักบวบข้อย บักบวบนี่ฝังเม็ดลงไปแค่สามเม็ดจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นเครืองามงาม มาเบิ่งซุมนี่ ผักสะระแหน่ข้อยกำลังติดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักแพว ผักแพวนี่เอาไว้กินกับลาบซี้นจ้ะพี่น้อง แซ่บขนาด ลองเบิ่งเด้อ ไผกินลาบซี้นจะต้องมีผักแพว ถัดจากผักแพวไปแล้วก็จะมีต้นดอกแคจ้ะ ต้นดอกแคต้นนี้ สองต้นนี้พิเศษแหน่จักหน่อย เป็นต้นดอกแคสีชมพู <laughs> สีหวานแหววซะด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ลองซื้อมาเบิ่งไปซั่นล่ะ บาเทื่อมันแซ่บกว่าดอกแคสีขาว แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่ว่าสิมื้อเช้ามื้อแลงก็เฝ้าหดน้ำ เพราะว่าช่วงนี้มันอยากแล้งแหน่จักหน่อย ขวัญก็มีความสุขกับการอยู่นำฮั้วนำสวนนี่ล่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า กินบักม่วงก่อนจ้า